เอาละครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมมีมาร์ทอีกเช่นเคยนะทุกคนนะวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Minecraft เหมือนเดิมนะฮะทุกคนวันนี้เรามาสร้างอควาเรียมกันนะทุกคนเย้เค ใครเคยดูอควาแมนนะครับน่าจะเห็นฉากที่มันแบบพระเอกครับตอนเด็กๆนะที่มันอยู่ในอควาเรียมนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมาทำการสร้างอควาเรียมกันนะทุกคนเนาะก็วันนี้นะครับเรามากับนี่เลยครับเซนอิสึ <laughs> กินใหม่ครับ คือตอนแรกเนี่ยเราเป็นแบบพ่อหนุ่มดูไบใช่ไหมตอนนี้เราเป็นแบบพ่อหนุ่มดาบพิฆาตอสูรนะฮะเย็ดเค กิเมสึโนะยายบะ <laughs> เท่ว่ะ skin นี้อย่างเท่อะทุกคน ก็ทุกคนน่าจะเห็นนะครับว่าผมเนี่ยได้สร้างกระจกไว้แล้วเห็นไหมเนี่ยคือเป็นการแบบกั้นนะครับว่าอควาเรียมของเราเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนเนาะถ้าใครนะครับติดตามมาตั้งแต่สมัยที่ผม stream นะครับที่เล่นกับเพื่อนๆนะครับที่เป็น หมู่บ้านนักก่อสร้างนะฮะตอนนั้นเนี่ยเราก็เคยสร้างอควาเรียมมาแล้วนะครับ1ครั้งนะครับทุกคนเนาะก็ถ้าเกิดใครจำได้นะครับก็ไปหาดูกันได้นะครับหรือใครจำไม่ได้ก็ไปหาดูเหมือนกัน <laughs> ก็คือเคยสร้างไปแล้วนะครับครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยเป็นแบบอควาเรียมเล็กๆนะครับแบบเดินได้คนเดียวอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเราทำสวนสัตว์นะฮะอควาเรียมของเราเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะฮะนิดนึงนะนิดนึง ซึ่งผมนะครับคิดไว้แล้วว่าจะต่อแบบต่อเติมมายันข้างหลังเลยอะแต่ว่า ตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้แบบขยายแบบ EP หน้านะครับ EP 1 EP นี้เนี่ยเราจะทำแค่แบบเขตนี้นะครับนี่เขตนี้นะครับบล็อกสี่เหลี่ยมนี้เลยเนาะตอนนี้ผมปรับให้ฝนหยุดแล้วนะทุกคนเนาะเรามาทำการเริ่มสร้างอควาเรียมกันเลยดีกว่านะฮะทุกคน มาผมจะทำทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต่อกระจกออกมาอีกนะทุกคนในส่วนของการสร้างเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าผมเนี่ยชอบข้ามนะฮะเพราะว่าอะไร <laughs> มันสร้างนานครับทุกคนไม่อยากให้ทุกคนแบบเบื่อนะส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะข้ามนะครับข้ามที่เป็น เรียกว่าไงอะ part ในการสร้างกรงสร้างเล้าอะไรพวกนี้นะครับ คือที่เป็นดินนะครับข้างล่างที่เป็นหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการเรียกว่าถอนออกให้หมดนะครับมันจะกลายเป็นทรายนะทุกคนเดี๋ยวข้างบนนะครับผมจะทำทางขึ้นด้วยนะเป็นบ่อน้ำคือเราจะไม่ปิดหลังคานะครับมันจะให้แบบอารมณ์เหมือนแบบคนดูนะครับคนดูได้มาดูแบบถ้าเกิดแบบเขาเดินมาข้างบนเนี่ยเขาก็ดูบ่อน้ำข้างบนได้นะครับ เหมือนเป็นบ่อปลาครับเป็นสระปลาขนาดใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดใครเดินมาข้างล่างเนี่ยก็จะมีประตูทางเข้านะครับเป็นแบบอควาเรียมนะฮะมี2แบบมี2แบบดูดิทุกคนแค่โครงสร้างนะ <laughs> ยิ่งใหญ่จัดเลยว่ะ แม่ง คือเราทำการสร้างแบบสูงนิดนึงนะครับมันจะได้แบบมีปลาเยอะๆมันจะได้ว่ายกันแบบกระจัดกระจายหน่อยถ้ามันผมเคยสร้างไอ้ครั้งที่แล้วว่าที่เราสร้างใน stream นะฮะมันแบบมันเตี้ยไปหน่อยอะทุกคนมันเตี้ยแล้วมันก็แคบนะฮะ ถึงมันจะสวยแต่มันแบบปลามันอึดอัดครับ เราก็เลยจะทำรอบนี้ให้มันกว้างๆนิดนึงเนาะ เราทำแบบใหญ่ๆไปเลยครับใหญ่แต่จบครับเดี๋ยวข้างหลังเนี่ยผมจะต่อเติมทีหลังนะแบบ EP หน้า EP หน้ามันรอดูกัน EP นี้เราแค่ข้างหน้าก่อนคือแค่ข้างหน้านี่ก็แบบ ยิ่งใหญ่อะ <laughs> ใหญ่ไม่รู้จะใหญ่ยังไงล่ะ ตรงนี้นะครับเป็นทางออกไปสู่ข้างหลังนะครับ ซึ่งข้างหลังเนี่ยเราจะทำต่อใน EP 2 นะครับ ก็กดติดตามกันไว้นะทุกคนเนาะ สิ่งที่ยากคือการวางน้ำ <laughs> ตอนวางน้ำอ่ะ คือผมแม่งไม่ค่อยเซียนแบบในการแบบเทน้ำใน Minecraft อ่ะ ก็เลยไม่ค่อยจะรู้วิธีที่มันแบบสามารถเททีเดียวแล้วเต็มได้เลยหรือเปล่าอ่ะ ถ้าเกิดมีใครแบบเป็นเซียนนะ อุ้ยตก เป็นเซียนนะครับ ถ้ารู้เนี่ยก็แนะนำคอมเมนต์มาได้นะทุกคน ผมจะได้มีเทคนิคนะฮะในการสร้างแบบสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นนะทุกคนเนาะ คิดถึงสมัย stream เลยว่ะทุกคน ถ้าตอนนั้นเนี่ยโก้ใช่ไหมโก้กับแฮร์รี่นะน่าจะจำได้นะครับ เพราะว่าน้องสองคนที่แบบ FC จัด <laughs> ดูตั้งแต่สมัยแบบไอเหลี่ยมไอนิวไอเจอะไรเงี้ยโทนี่นะครับ ทุกคนเล่นด้วยกันนะตอนนั้นสร้างหมู่บ้านของเรา โอ้โหพูดแล้วคิดถึง เยดเคล้อมข้างบนเสร็จแล้วทุกคน น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ลืมใส่อะไรตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย นี่ น่าจะใส่ครบแล้วนะ ที่เหลือนะผมจะทำการเอาดินข้างล่างออกนะครับ แล้วใส่เป็นทรายแทนนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นทะเลนะครับ ทะเลก็ต้องมีทรายถูกต้องไหม มาทำการวางทรายครับ แล้วกูวางเลย <laughs> ไม่เป็นไร ให้ข้างนอกเขารู้หน่อยว่าข้างในเนี่ยมีทรายอยู่ คือมันไม่จำเป็นที่จะต้องพื้นเท่ากันนะครับ เพราะว่ามันเป็นทะเลครับ ธรรมชาติอ่ะ มันเป็นสิ่งที่คนออกแบบไม่ได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทำให้มันเป็นแบบ แนวขึ้นแบบสเปะสปะ <laughs> ก็เรียกว่าไง เป็นเนิน เป็นเนิน เป็นหลุม เป็นบ่อนะครับ มันจะได้ดูเป็นธรรมชาตินิดนึงนะทุกคน เอาละครับทุกคน ตอนนี้นะผมได้ทำการถมทรายในอควาเรียมของเราเสร็จแล้วเรียบร้อยครับทุกคน นี่ทำบันไดขึ้นด้วย ลองดูนะครับ ถ้าเราเดินเข้ามานะ เห็นไหม พื้นนะครับเป็นทรายหมดแล้วนะทุกคน นี่ ไปครับผมขั้นตอนต่อไปครับ เราจะทำการใส่น้ำนะทุกคน ใส่น้ำไปบนหลังคา อุ้ย กดผิด เป็นหน้าเซนิสึเฉย มาใส่น้ำกันครับ นี่ถังน้ำครับผม ทำการเทเลยครับ เทน้ำลงไป แล้วตรงกลางอ่ะ ตรงกลางผมต้องใส่น้ำยังไงอ่ะทุกคน แม่งใส่ยังไงวะเนี่ย นี่มันต้องอย่างนี้เดียววะ เด็กกับฝ่ายชะลอน้ำ ไงผมเริ่มคิดออกละ แม่ คิดได้ยังไง ตรงนี้เริ่มแปลกๆละ ถ้าใครมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ก็ฝากบอกผมด้วยนะ ไม่รู้จริงๆ เรียบร้อยครับนี่ เรามีบ่อน้ำแล้ว ดูจากข้างล่างด้วย เป็นไง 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 โอ้โห ลืมวางไฟฝั่งนี้ มืดเชียว ผมไปวางไฟแป๊บนึง มืดจัด โอ้โหพอวางไฟที่หลังแล้วมันเป็นอย่างนี้อ่ะ ไปข้างล่างดีกว่า วางปะการังต่อครับนี่ <coughs> สาหร่ายทะเลสาหร่ายทะเล ปะการังเฉย เป็นยังไงแล้ว ไอ้ทีนึงโตหน่อยลูกโตหน่อย มีใครแบบกลัวใต้น้ำไหมผมเห็นน้องๆบางคนครับเขากลัวแบบ กลัวใต้น้ำอะครับก็ต้องบอกว่าขอโทษด้วย <laughs> คลิปนี้มัน ต้องทำอควาเรียมครับต้องอยู่ใต้น้ำเนาะ โอ้มันมืดอ่ะขอปาให้เป็นสว่างแป๊บนึง ปลาปักเป้า ปลานิโม ปลานิโม ปลานิโมเยอะๆปลานิโมเยอะๆปลาการ์ตูนเนี่ยมันต้องมีเยอะมากๆ นี่ปลาอะไรนะปลาแซลมอนไปปลาแซลมอน ผมว่าเราต้องเน้นปลาการ์ตูนว่ะทุกคนจริงเฮ้ยมีปลาคอดด้วยปลาคอดด้วย เป็นปลาแบบพื้นถิ่นนะครับปลาพื้นถิ่น แล้วก็ปลานิโม่ปลานิโม่ใส่เข้าไป ปลาการ์ตูนต้องมีเยอะๆครับปลาการ์ตูนเนี่ย โอ้โหเยอะจริงเยอะไปปะวะ โอ้โหเพิ่งเงยหน้ามาดู เราจะทำการวางปลาโลมาด้วยนะครับ dolphin dolphin A B C D นี่ dolphin ทั้งสองตัว อุ้ยอุ้ย กระโดดขนาดนั้นเลยเหรอ ปลาโลมาครับผม บ้านเรามันอุดมสมบูรณ์นะครับน้องๆไอ้ปลานี้มันตายแล้วนะปลาปักเป้าอ่ะมันโดนทำอะไรวะ น่าจะโดนแดก โหดูดิ สุดยอดว่ะทะเลของเราคือผมอย่างที่บอกทุกคนไปตอนแรกนะครับว่ามันจะมีทางขึ้นนะครับให้คนข้างบนเนี่ยเข้ามาชมกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีเกาะอยู่ข้างบนนี้ด้วยจะเป็นเกาะเล็กๆนะครับให้สัตว์มันพอขึ้นมาได้นะครับ มันสามารถปลูกต้นไม้ได้ปะไม่อยากปลูกซากุระอีกแล้ว <laughs> มันต้องมีอะครับมันเป็นธีมสวนสัตว์อะ เอ้ยปลูกได้ปลูกได้มันต้องใกล้น้ำนี่เอง มีเต่า2ตัวพอครับผมเต่าทะเลเย็ดเค ขอเดินไปดูข้างล่างหน่อยละกัน นี่คืออควาเรียมนะฮะโอ้โหมองไม่เห็นปลาเลยเฮ้ย มันกระจกอะไรเนี่ย <laughs> ผมใช้กระจกผิดประเภทหรือเปล่า ใสกว่าปะดูดีกว่าเยอะเลยว่ะโอ้โหเราต้องเปลี่ยนกระจกอะทุกคน <laughs> คือสร้างมานานขนาดนี้เราต้องเปลี่ยนกระจกนะครับ คือกระจกอันนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยมันมืดครับต่อให้มันขาวแต่มันมืดอะ ผมต้องเปลี่ยนกระจกเป็นกระจกนี้นะ นี่ นี่กระจกนี้นี่ดีกว่าเยอะเลย เนี่ยมันมองเห็นสวนสัตว์อะ นี่มันต้องเป็นกระจกนี้นะทุกคนนะ นี่เห็นไหมอควาเรียมเนี่ย โอ้โห เพราะฉะนั้นผมขอทำการทำกระจกใหม่แป๊บนึง ทำไมปลาโลมามารวมอยู่ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวก็ตายหรอก ผมทำไว้แค่แถบเดียวก่อนนะ เดี๋ยวแบบเรามาทำเพิ่มทีหลัง <laughs> เนี่ยมันดูสวยขึ้นเยอะเลย แม่งฝั่งเนี้ยคืออควาเรียม ฝั่งเนี้ยมองไม่เห็นฟ้าขึ้น <laughs> พลาดอันนี้พลาดจริง เลือกผิดกระจก แต่มันก็สวยอยู่เนี่ย เอ้ยปลาโอ้ปลาตกตายนั่นเรียบร้อย กระโดดกันดีนะ เอาเป็นว่านะครับทุกคน เดี๋ยว EP หน้านะทุกคน ผมจะทำการต่อเติมข้างหลังนะครับ แล้วก็ สร้างกระจกใหม่ เราต้องสร้างกระจกให้มันเป็นกระจกที่ใสกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนให้นะทุกคน <laughs> EP นี้เนี่ยเราก็จะทำการจบกันไปด้วยอควาเรียมแห่งนี้นะฮะ เป็นอควาเรียมกระจกที่ผิดพลาดนั่นเองนะฮะ อย่างเศร้าเลยว่ะ ดูดิ งามขนาดนี้ งามขนาดนี้ เอาเป็นว่านะครับ วันนี้นะครับ ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็มาดูผมตอนทำใน EP หน้านะ โห คลิปนี้ยาวมากๆนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย